บอกเลยว่าอันนี้ผมรอคอยมานานมากทำไมฮะ เพราะว่ามีดุกมอนครับ <laughs> แต่รูปร่างของผมเนี่ยมันมันเป็นแค่หัว อา ครับ ยังไงยังไงหนึ่งกล่องก็ต้องเปิดได้อยู่แล้ว แต่ว่ามันมีตัวบอสเบ้งเบ้ถึงสองตัวครับ ที่ผมอยากจะครอบครองมันครับ จะได้ตัวอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปเปิดดูและเราจะมาอธิบายครับ มาเอาละครับ นี่คือ Cross Illusion นะตัวหน้ากล่องเนี่ย มันคือเจ้าชาวมอนนะครับ อี เอ็กซ์ หก นะครับ เป็นตัวในน่าจะเป็นมังงะนะ Copper เนี่ยคือแจกเรา partner นะครับของ Tamer มาดูกันว่าจะได้อะไรคาดหวังนะครับ แน่นอนอยู่แล้วทาคาโตะครับ คือทาคาโตะเนี่ยมันมีแค่ พี เอ นี้แหละนะฮะ ขอแค่สีแดงพอ ดูเหมือนจะไม่ใช่ <laughs> ผู้ใหญ่ลีครับ ลีเชาลังเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ลีเชาลังดิเออลีเชาลังมันอีกเรื่องหนึ่งวันนี้ผมจะมาเปิดทั้งหมดสี่กล่องนะครับ มาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างนะฮะ คือนอกจากดุกมอนเนี่ยที่ผมอยากได้เนี่ยมันคือเจ้า Lucemon X Antibody นะฮะต้องขายของก่อนเลยครับ Lucemon X Antibody คือเป็นตัวที่แบบว่าโหดเหี้ยมมากๆนะครับ เพราะว่าตัวมันเนี่ยมันมีความสามารถในการสร้างแล้วก็ทำลายได้คือผมชอบนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งใน 7 บาปที่เก่งที่สุด นี่ขนาดแบบ ultimate นะ แต่ Lucemon X Antibody ตัวเนี้ยคือเพื่อนๆดูภาพนะ มันเหมือน ดีโออ่ะ เออ ผมยิ่งชอบ มันเป็นตัวร้ายไง คือตัวมันเนี่ยฉลาดนะครับ แล้วก็มีพลังที่แข็งแรงกว่าเดิมด้วยนะครับ แล้ว พี เอ็ม ออกมาใบแรก What the fuck โอ้ย หนุ่มน้อยคิริฮะ ใบนี้คือ พี เอ นะครับ ของคิริฮะนะครับสำหรับใครที่เล่นสายบูแฟร์ในกล่องชุดนี้ ผมมั่นใจครับว่าบูแฟร์จะผ่านมากๆนะครับ มีเอฟเฟกต์ใหม่ด้วยในตัวของตัวซีเกรมอนนะครับ มันสามารถลดร่างวิทยาการได้ด้วย มาต่อที่ Lu เจ เอ็กซ์ ดีกว่าครับ พูดให้มันรู้สึกว่าอ่ะอย่างน้อยก็ขอไปธรรมดาแล้วกันวะ คือด้วยความฉลาดของ Lu เจ เอ็กซ์ เนี่ยมันมันสามารถที่จะปกครองโลกดิจิตอลได้ ผมทราบแค่นี้นะครับ มันโผล่มาตอนแรกของ Lu เจ เอ็กซ์ นี่คือประมาณช่วง น่าจะเป็น Digimon Chronicle X คือจริงๆเนี่ยผมค่อนข้างชอบ Lucemon มากๆครับ เพราะว่าดูจากภาค Digimon Frontier นะครับ ภาคภาค Digimon Frontier เนี่ยเราจะเห็นว่ามี Lucemon เป็นบอสใหญ่นะครับ มันจะหลอกใช้ไอ้ไอ้นี่แหละไอ้ไดนาสมอนกับลอร์ดไนท์ไอ้สองคนนี้นะครับ สุดท้ายก็คือแม่งหักหลัง แล้วมันก็สแกนดิจิโค้ดแล้วก็โวขึ้นเป็น Lucemon ฟอร์ดาวโหมดนะครับ ใครดูน่าจะเข้าใจ Tamer นะครับของสายเป็นเป็นสายของ Royal Base นะครับ ก็คือในชุดนี้เนี่ยจะมีสายผึ้งใครที่ชอบแบบแมลง คือปกติมันจะมีด้วงใช่ไหมอันนี้เป็นผึ้งก็จะเป็น Queen Beemon แล้วก็ชุดก่อนอันนี้ก็จะเป็น Tiger Vespamon นะครับ บอกเลยว่าไอ้ชุดนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเล่นฝูงผึ้งเรียกเสกมอนอะไรมาผมว่าเล่นสนุก อันนี้ลองเล่นแล้วลอง test แล้วสนุกนะครับสำหรับสายผึ้งจะขาย Lucemon เพราะว่าลูเจมอนอ่ะมันรู้จักไอเทลมอนใช่ไหมเทลมอนที่มันเป็นแมวอ่ะแมวตรงหางมันอ่ะมันจะมีโฮไอ้อะไร Holy Ring เอ่อ Holy Ring อันเดียวอ่ะมันจะสามารถที่จะ มีมีพลังขนาดนั้นอะแต่ตัวของ Lucemon อะมันมี Holy Ring มากกว่าหนึ่งมันเลยเลยเก่งเก่งเป็นพิเศษทั้งที่มันเป็นร่างระดับแบบระดับอากูมอนอะระดับ rookie นะครับ โอ้ดีเลยใช่เลยอุ้ยมันสวยว่ะนี่มันสวยกว่าที่ผมคิดอะ เงาวับเลยครับพี่ ผมอะตอนมันออก art เนี้ยของดุกมอนนะฮะคือหลายๆคนเชื่อว่าเฮ้ยไอเนี้ยมันคือ art พี เอ ป่ะคือมันสวยกว่าปกตินะมันสวยกว่าปกตินี่คือดุกมอนเนี่ยกำลังสู้กับตัวของมิลเลเนียมอนนะครับมิลเลเนียมเนี่ยคือก็เป็นบอสใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับที่เราน่าจะได้เจอในชุดนี้หมายถึงว่าเปิดได้ไหมนะอ่าต้องบอกว่าชุดนี้เขาขายนี่นะครับ <laughs> เขาขาย Cross Heart นะครับผมพูดแต่ Tamer Tamer ก็ไป Frontier ด้วยเออชุดนี้เขาขาย Cross Heart นะครับเปอร์กล่องที่สองได้เลยเออ topper อันนี้ออก ไอมาโกโตะโอเคครับดีครับมันก็น่าจะได้ใช้ไม่เยอะอยู่แล้วนะครับเต็มที่ก็สักใบก็ไม่สองใบนะ โอ้โห พี เอ อ่าไม่ใช่เองเอา พี่ พี่หลุดออกมาแล้วเนี่ย เอส อาร์ อีกใบหนึ่งครับเป็น เอส อาร์ ใบที่สี่ครับเป็น Beelzemon Blast Mode นะครับเป็น S ด้วยนะครับใบที่เอาไว้เล่นต่อจาก Beelzemon ค่อนข้างดีเพราะมันขึ้นเลเวลหกง่ายจริงๆได้อื่นก็ใส่ได้เหมือนกันครับขอให้เป็นสีม่วงก็พออืมไม่มีแล้วโอ้ยนี่นี่อยากพูดถึงมากเลยอีมอนใบนี้เป็นใบ C นะครับมี Tamer หนึ่งหรือน้อยกว่าเนี่ยสามารถลง Tamer cost สี่จากหลุมได้หนึ่งใบเป็นใบที่สามารถ เล่นกับใครก็ได้สำหรับ deck สีม่วง ว้าวเยี่ยมเยี่ยมขออีกสักใบหนึ่งได้ไหมจะใส่แค่สองใบพอ <laughs> อ้าวเมกาโร แต่นี่มันเป็นใบ เอส อาร์ ธรรมดานะครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องใส่กี่ใบนะครับแต่มันมีทั้งโค้ดแรนะครับแล้วก็ พี เอ ด้วยจริงๆผมชอบ พี เอ และโค้ดแรในทั้งสองอันนะครับ <gasps> ได้ซีดมิลเลเนียมครับนี่เป็นใบเสกแต่ว่ามันเป็นใบธรรมดาผมรอเล่น deck นี้อยู่เหมือนกันนะครับหลังจากที่รอชุดก่อนที่มันออกมิลเลเนียมใบนี้นะครับถ้าเพื่อนๆลองเปรียบเทียบดูนะครับที่จริงมันจะมีมิลเลเนียมแล้วก็มีมูมิลเลเนียมแล้วก็ซีดมิลเลเนียมคือมันเป็นบอสใหญ่ ใหญ่ยังไงอ่ะจริงๆมันใหญ่ตรงที่ว่าไอตัวมิลเลเนียมเนี่ยมันเป็นการรวมร่างระหว่างตัวที่แบบเก่งมากๆเป็นตัวร้ายครับรวมร่างกันจนแบบไม่มีไม่มีใครแทบจะไม่มีใครสามารถเอาชนะมันได้คือความสามารถของมันเนี่ยมันจะสามารถที่จะเอ่อควบคุมเวลาได้ถ้ามันจะเป็นท่าเกี่ยวกับเวลามั้งเหมือนแบบเอาตัวของฝั่งตรงข้ามเนี่ยไปอยู่ในอีกมิติหนึ่งเพราะมันชื่อท่ามันชื่อว่าเอ่อ Time Unlimited นะครับแต่มูมิลเลเนียมผมยังเปิดไม่ได้คือมูมิลเลเนียมเนี่ยมันจะเป็นตัวคล้ายๆเหมือนคริสตัลอันนี้เล่าก่อนมันจะเป็นตัวคล้ายๆเหมือนคริสตัลเนอะซึ่งซึ่งจริงๆตัวมันจริงอ่ะมันมันคือวิญญาณซึ่งตัววิญญาณมันถ้าจำไม่ผิดมันจะอยู่ข้างในตัวของมิลเลเนียมถ้าเกิดตัวของมิลเลเนียมตายตัวของมูนเนี่ยมูมิลเลเนียมมันจะออกมาจากร่างของมันไปอยู่ในอวกาศจริงๆเนี่ยตัวมิลเลเนียมมาเป็นวิญญาณเนาะมันจะสามารถเปลี่ยนรูปร่างของตัวเองได้ตามความเกลียดชังตามความโกรธที่มีต่อฝั่งตรงข้ามใช่ใช่มันเป็นวิญญาณแล้วมันก็จะ ไม่โดนการโจมตีแบบทางแบบ physical หรือทางกายภาพ ถ้าเกิดเราจะโจมตีมันได้เนี่ยต้องแบบด้วยแบบอาจจะจิตใจประมาณนั้นนะครับ เหมือนต้องใช้พลังมิตรภาพอะในความรู้สึกอะมิเลเนียมเนี่ยมันตายมันออกมันออกมาเป็นมูนมั้งแต่ถ้าเกิดมูนตายเนี่ยมูนจะออกเป็นซีดเออคือมันเป็นเหมือนเป็นขั้นตอนแล้วมันยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆ และตัวของซีดมิเลเนียมเนี่ยคือมันสามารถไปไหนก็ได้ในอวกาศ แล้วมันก็มีหน้าที่มันไม่ใช่หน้าที่มันมันเป็นจุดประสงค์ของมันมั้งที่แบบจะทำลายล้างทุกมิติทุกโลก คือแทบจะไม่มีใครหยุดแม่งได้อะคือมันเป็นบอสใหญ่แบบขั้นสุดอะเออขั้นสุดจริงๆอะโดยปกติแล้ว deck ของมิเลเนียมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวมูนหรือตัวซีผมมองว่าใส่แค่สองใบก็พอ แต่ว่าไอ้ตัวของมิเลเนียมเนี่ยไอ้ของชุดก่อนเนี่ยต้องใส่สี่ปกติผมชอบพวกตัวละครตัวร้ายค่อนข้างเยอะนะครับ <laughs> โอ้โหพี่เดี๋ยวนะ มาครบเลยนี่ ใช่ไหมเนี่ยฮะ ผมเลยว่าว่าผมมาขาดใคร <laughs> ขาดใคร ผมขาดเลียว ไม่มีเลียวครับ โอ้นี่พาเทเมอร์จะครบเลยครับ ไม่รู้มันจะเก่งหรือเปล่า เพราะว่า deck บอสส่วนใหญ่มันจะมักจะแพ้พวกลดค่าลงนะครับ แต่นี่มันเป็นทางเลือกหนึ่งคือมันสามารถเล่นแบบไต่ล่างได้ <gasps> ผมว่า พี เอ ผมไม่ออกแล้วล่ะถ้ามาออกเสกใบเนี้ย นี่คือเนเนะฮะเนเออไม่ใช่เนเออลูมินามอนเนเน่เวอร์ชันนะครับ มันอยู่ในมังงะผมไม่ไม่ค่อยมั่นใจเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้เท่าไหร่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งที่ว่าถ้าคุณอยากเล่น waifu ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ไม่แย่ ผมไม่มั่นใจว่ามันต้องอยู่ที่ deck ไหน แต่ deck ของมิเลเนียมอยู่ได้นะครับ Dark Knight ก็อยู่ได้ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันติดตัวของ Cross Heart แล้วก็ Composite นี่คือไบเซกครับไบเซกมันจะมี อาร์ พี เอ เป็นหนึ่งเดี๋ยวขึ้นให้ดูครับโหนี่โคตรสวยครับ สวยแบบ คือดิจิมอนเองน่าจะมาทางนี้ตั้งนานแล้วตั้งแต่ประมาณสักสองปีก่อนอะเรียบร้อยจบครับ จบแล้วครับไอ้ลูเจมอนผมไม่ออกเลยครับ ไม่ออกสักใบเลยอะโอเคครับแปลว่าผมต้องตามเก็บอีกสี่ใบ ดีสุดในนี้คืออะไรครับซีมิเลเนียมคือดีที่สุดแล้ว ถ้าถามว่าชุดนี้ผมเกลือไหม มันก็อาจจะไม่นะครับ อาจจะไม่เกลือขนาดนั้นนะ เพราะว่าผมได้หลอดไดแล้วก็ไดนัสมาอย่างละสองก็ก็ไม่แย่นะ คือผมได้เสกสองใบก็ก็โอเคอะเออมันก็โอเคแต่แค่มันไม่ตรงตามจุดประสงค์ของผมเท่านั้นเองเออเศร้าเนอะ